สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มีออกกฎมาใหม่ ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยแต่งชุดนักเรียนมาเรียนออนไลน์กันด้วยนะ โหจารย์นี่ผมอยู่บ้านผมก็ต้องแต่งชุดนักเรียนดิ ทำไมผมต้องแต่งชุดนักเรียนด้วยเนี่ยจารย์ นักเรียนรู้ไหมการที่เราเนี่ยแต่งชุดนักเรียนเนี่ยจะทำให้นักเรียนเนี่ยมี skill เพิ่มขึ้น จากผลการวิจัยของนาซาเนี่ยได้ค้นพบว่าเมื่อนักเรียนเนี่ยใส่ชุดนักเรียนเนี่ยจะทำให้นักเรียนเนี่ยมี skill แต่เมื่อนักเรียนได้ตีบวกเมื่อไหร่แล้วเนี่ย skill ของนักเรียนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว โดยอาจารย์ขอเปิดโพลแป๊บหนึ่งอาจารย์ลืม ความฉลาดเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ให้ไปเลย ห้า ดาว ทักษะการเขียนเนี่ยบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสการเดาข้อสอบเนี่ยบวกบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังกายบวก เจ็ดสิบ โอกาสได้คะแนนเพิ่มจากครูบวก สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ วินัยบวก เก้าสิบเก้า ผลการเรียนดีขึ้นบวก เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมนักเรียนการใส่ชุดนักเรียนเนี่ยทำให้นักเรียนเนี่ยตีบวก skill เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนี่ผมก็ตีหน้าอาจารย์ได้เด้มึงว่าไงนะเปล่าครับอาจารย์นี้ผมก็จะเก่งขึ้นนะสิใช่ไหม ถูกต้องแล้วนี่แสดงว่าถ้าผมใส่ชุดนักเรียนแล้วหลับเนี่ยผมเนี่ยก็จะได้ที่หนึ่งใช่ไหมอาจารย์มึงจะบ้าเหรอมึงใส่ชุดนักเรียนแล้วมึงไม่เรียนมึงจะเก่งขึ้นได้ไง สัตว์